ม่านชัตเตอร์กล้องคืออะไร แล้วตัวม่านชัตเตอร์เนี่ยมันจะหมดตอนไหน เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบนะครับ สวัสดีครับ ผม fatanStudio นะครับ คลิปนี้อีกเช่นเคยเรา คลิปนี้นะครับ อีกเช่นเคยเราจะมาแนะนำการใช้งานกล้องแบบสไตล์มือใหม่กันนะครับ แล้วก็มาบอกความรู้ที่โอเคแหละยังไม่มีใครทำเท่าไหร่ในเป็นภาษาไทยเนี่ย จะมาทำให้ฟังแล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะฮะว่าตัวม่านชัตเตอร์ของเราเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ แล้วมันจะหมดอายุตอนไหน แล้วหมดอายุแล้วกล้องเนี่ยมันจะพังเลยไหม แล้วทำยังไงให้อธิบายเข้าใจง่ายๆนะครับ ฟังดีๆนะครับ ม่านชัตเตอร์เนี่ยถ้าเกิดอธิบายให้เข้าใจง่ายๆที่สุดเลยนะ มันเปรียบเสมือนยางรถยนต์นะครับ ยางรถยนต์ฟังดีๆฮะ ยางรถยนต์ หรือน้ำมันเครื่องรถนะฮะ หรือว่าเป็นจะเป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ก็ได้นะครับ มันคล้ายๆกันเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดจะให้เปรียบเทียบแบบเข้าใจง่ายเข้าไปอีกเนี่ยนะครับ มันก็เปรียบเสมือนเลขไมล์รถยนต์นั่นน่ะ ที่มันวิ่งไปแล้ว หนึ่งแสน กิโลเมตร วิ่งไปแล้ว สองแสน กิโลเมตรนะครับ พูดเข้าใจอีกนัยยะหนึ่งก็คือ ถ้ารถยนต์ของเรานะครับ ซื้อมานะครับ แล้วไมล์ของมันเนี่ยวิ่งไปแล้ว หนึ่งแสน กิโล ถามว่ารถยนต์เครื่องยนต์ของเราเนี่ยจะเสียไหม คำตอบก็คือไม่เสียนะครับ กล้องถ่ายรูปก็เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่าชัตเตอร์นะครับของกล้องถ่ายรูปเนี่ยทางนะครับ ทางแบรนด์กล้องแต่ละรุ่นเนี่ยเขาเคลมไว้ไม่เท่ากันนะครับ เท่าที่ผมเคยฟังผ่านๆนะ เคยอ่านข้อมูลมา ทาง Canon เนี่ยก็จะเคลมไว้นะครับ มาตรฐานผมไม่แน่ใจไม่ทราบของทุกรุ่นนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นกล้องรุ่นธรรมดานะฮะ รุ่น entry level หรือว่า semi pro ประมาณเนี้ย เขาจะเคลมไว้ประมาณ หนึ่งแสน บางรุ่นก็เคลมไว้ประมาณถ่ายได้ หนึ่งแสนห้าหมื่น รูปนะครับ แต่มันไม่ได้แปลว่าถ้าเกิดว่าชัตเตอร์เกินแสนแล้วกล้องเราจะพังไม่ใช่นะครับ ชัตเตอร์เกินแสน ชัตเตอร์เกินแสนห้าไม่ได้แปลว่ากล้องเราจะพังนะครับ แต่อาจจะทำให้ถ่ายแล้วติดม่าน ติดม่านก็หมายถึงว่าถ่ายแล้วก็มีฉากสีดำๆมากั้นอยู่ในภาพของเราลบไม่ออกนะครับ อันนี้คือปัญหาม่านเสียหรือว่าม่านชัตเตอร์ขาดนั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่ามีไหมนะครับ มีไหมที่ฟังดีๆนะครับ มีไหมกล้องที่มีชัตเตอร์ถึง สี่แสน ชัตเตอร์ถึง หนึ่งล้าน มีนะครับ บางคนเนี่ยนะครับ ยก ยกตัวอย่างเช่น Canon ห้า ดี Mark ทรี นะครับ ใช้ชัตเตอร์ไปแล้ว บางคนอาจจะใช้ไป สี่แสน บางคนอาจจะใช้ชัตเตอร์ไปแล้ว หนึ่งล้านก็มีโดยที่ม่านชัตเตอร์ยังอยู่ดีมีสุขไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ อันเนี้ยก็เป็นไปได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าอยู่ๆใช้ม่านชัตเตอร์ไปแล้ว เจ็ดหมื่น ครั้ง แปดหมื่น ครั้ง แล้วม่านชัตเตอร์ของเราขาด มีโอกาสไหม ก็มีโอกาส มันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยเก็บกล้องเราดีไหม ถ้าเกิดโดนความชื้นเยอะ โดนความร้อนความหนาวความร้อนความหนาวความร้อนความหนาวสลับกันไปมาบ่อยๆ แบบนี้ก็อาจจะมีทำให้กล้องเนี่ยเราเสื่อมเร็วก่อนเวลาอันควรของมัน ซึ่งไม่มีอะไรการันตีได้ แต่ส่วนใหญ่แล้วฟังดีๆนะฮะ ไม่ต้องกังวล ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ถ้ากล้องของเราเนี่ยกดไม่ถึงไม่เกิน หนึ่งแสนเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วนะ ฟังดีๆนะ ส่วนใหญ่ม่านชัตเตอร์จะยังไม่ขาดนะครับ ฉะนั้นเมื่อม่านชัตเตอร์ขาดนะครับ เราสามารถเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ของเราได้ไหม นี่คือคำถามที่สองนะครับ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ สามารถส่งไปเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ได้ อยู่ที่ราคาประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน แล้วแต่รุ่นนะครับ แล้วแต่รุ่น ถามว่า อ่าคำถามที่สามคือ ถ้าเปลี่ยนม่านชัตเตอร์แล้วนะครับ ชัตเตอร์ของเราเนี่ยจะลบเหลือศูนย์ไหม ไม่นะฮะ ไม่ไม่ไม่ ชัตเตอร์ของเราจะไม่ได้ลดเหลือศูนย์นะครับ ฟังดีๆนะ ชัตเตอร์ของเราเนี่ยจะยัง run ต่อ สมมติว่าเราเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ตอนตอนชัตเตอร์ สองแสน เราเปลี่ยนปุ๊บชัตเตอร์จะเริ่มต้นที่ สองแสนหนึ่ง สองแสนสอง สองแสนสาม ไปเรื่อยๆ แต่ม่านเป็นม่านตัวใหม่ ถามว่าทำไมนะครับ ถึงตัวเลขรัดชัตเตอร์เนี่ยต้อง run เหมือนเดิมนะครับ ก็เพราะว่าตัวเลขชัตเตอร์มันถูก run ในบอร์ด บอร์ดก็คือบอร์ดใหญ่นะครับ บอร์ดใหญ่ตัวนี้เลยต่อให้เปลี่ยนม่าน บอร์ดก็ยัง run อยู่ที่ สองแสน เหมือนเดิมนะครับ ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าม่านเสียม่านขาดนู่นนี่นั่นม่านพังนะครับ อย่านะครับ เอ้ย ไม่ไม่ใช่อย่า อย่ากังวลอะไรนะครับ เราสามารถที่จะเปลี่ยนม่านชัตเตอร์ได้นะครับ แต่ถามว่าเวลาคนจะซื้อกล้องมือสองล่ะ จำเป็นไหมจะต้องดูชัตเตอร์ จำเป็นดิครับ เพราะว่าก็เหมือนเวลาเราซื้อมอเตอร์ไซค์รถยนต์ ถ้าเกิดว่าวิ่งเยอะแสดงว่าอ่าอะไหล่ภายในก็อาจจะใช้งานมาเยอะ อาจจะมีอายุการใช้งานที่ลดลงนะฮะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับผมนะครับ คลิปนี้สอนฟรีๆเลยนะครับ สอนฟรีๆเลย ฉะนั้นนะครับ รบกวนทุกคนนะครับ กดกระดิ่ง กดบันทึกคลิป กดแชร์คลิป กดหัวใจ และที่สำคัญนะครับ กดลิงก์ Shopee ด้านล่าง description ให้หน่อยนะครับ เพื่อช่วยค่ากาแฟผม ค่าตัดต่อ ค่านู่นนี่นั่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ผม fatanStudio ลากันไปก่อน เดี๋ยวคลิปหน้า มีอะไรมาแชร์แบบนี้เข้าใจง่ายๆแบบนี้อีกนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากติดตามแล้วฝากมาดูช่องของเราทุกคลิปเลยนะครับ สวัสดีครับ